เอาครับพ้อกันคือเก่าครับกับผมครับสมพงษ์หน่อยเออสว่านครับตอนนี้ อยู่มื้อนี้มาบ่ดินครับ ว่านจกทางหน้าครับ ว่านจกทางโคก ไงห้อมๆเลย มาพ้อกับทีมงาน สงวนชัยรุ่งเรืองครับ โบเบร้อยสี่สิบครับ อันนี้ หัวการ์ตูน ร้อยสิบร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบครับ อันนี้ได้จอดครับพี่น้องเพราะว่าทางแคบโพด เป็น งานลอกหน้าพี่น้อง งานลอกหน้า ลอกมาหลายแล้วล่ะ ไอ้วันศีลน้อยบางบ้านเขาเจ้าก็ให้แล่นบางบ้านเขาเจ้าก็บ่ให้แล่น แล่นนำกันสี่คันแล่นเข้าซอยได้สองคัน จะมีข้อดีข้อเสียครับพี่น้องสำหรับรถดำใหญ่กับรถดำน้อย ข้อดีก็ทางจั่งซี้นี่ไปง่ายๆครับคันรถดำล้อใหญ่ แต่ว่าหันจั่งซี้ก็ส่งไปยากจักหน่อย แล่นในบ้านครับราคาก็ ส่ำเพิ่นล่ะ เอ้ยมาส่งข้าวแมคโครบ่ มันนี่ก็เป็นป่ามัน ปลูกมันนาพี่น้อง นี่ปลูกมันนา ทางพุ่นก็เป็นข้าวนาปัง มันนากับข้าวนาปัง ทางพุ่นก็เป็นอ้อย ก็ได้ท่าจักหน่อยอยู่เพราะว่าไกลแต่กี้แล่นสี่คันเหลือ สองคันที่แล่นได้ หืมมาอีกแล้วครับ ฮีโน่ เอกะสองร้อยสิบบ่คันนี้ ลองแล่นเข้าซอยเบิ่งแล้วบ่ผ่านบ่ได้ อันนี้ก็ค่อยๆเข้าเอา เอาเบิ่งว่าสิลอกออกหมดบ่ดินอยู่แถวนี้ ครับฝากติดตามแหน่เด้อครับน้องใหม่ครับ เพิ่งเฮ็ดว่าง ว่าง มื้อนี้ว่างครับวันอาทิตย์ครับเมื่อวานนี้ก็อยู่ทางในบ้านพู้นล่ะว่าบ้านนั้นเขาเจ้าบ่ให้ แก่เพราะว่าซั่นมันคาร่ำว่าซั่น ครับเฮ็ดบ่ฮอดบ่แล้วซ้ำเมื่อวานนี่ เพราะว่ามันต้องได้ขุดขอบสาลงมา อันนี้บ่นับมือแมคโครครับอันนี้บ่นับมือแมคโครว่าจกกันเท่าใดเอาเต็มนั่นล่ะ เต็มรถยามใดพู้นล่ะ แขวรถก็เปลี่ยนใหม่แขวมือก็เปลี่ยน แต่อย่างเดียวทันเปลี่ยนกรองน้ำมัน กรองน้ำมัน โซล่าครับกรองน้ำมันดีเซลครับของรถ แมคโคร ซื้อมาได้ ปีกว่าสองปีแล้วครับแต่สองปีแล้ว รถแมคโคร ซื้อมา ล้านสาม ล้านสามกว่า ซื้อเงินสดมา ก็เพิ่งมาเปลี่ยน เล็บ กับโซ่เมื่อกี้นี่ หว่างเดือนเมื่อกี้นี่ นี่ก็สิ เบิ่งพักงานพู้นล่ะจั่งสิได้เช็กรถ อันนี้ก็ อย่างน้อยก็ว่าเกี่ยวข้าวก็จะได้ไป เตรียมรถ ซ่อมบำรุงรถเกี่ยวอีกเด้อพี่น้อง เอา คลิปหน้าจะว่ากันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับรับชมครับจนจบครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ